พี่น้องพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ มามื้อนี้ ปุ้นปุ้น ขนมจีน อ่า น้ำยาแกงไตปลาเด้อมื้อนี้พี่น้อง มามามาเทเลยพี่น้อง การเทเลยปานพี่น้องมา เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเลย สูตรเข้มข้นเลยมื้อนี้เอ้ยมื้อนี้พี่น้องนะ ราดเลยอืมนะ อุ้ยพี่น้องเอ้ย ผักสดสดเลยเอา ที่ทุกบ้านเอามาเลยพี่น้องมามื้อนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามากินเลยเด้อพี่น้องเด้ออืมเบิ่งนี่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งอืมเป็นตาแซ่บนะ อืม อืม ไปพี่น้องอืม น้ำมันสด อืม สลัดพี่น้องสลัด อืม อืม หัว เนี่ย อืม อืม สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยนี่นะ ตัวนี้เป็นยังไง อืม อืมสดๆกรอบ ผักบุ้งผักบุ้ง อืม สดๆเลยพี่น้อง อืม เพิ่งนี้บ่กินแกงไตปลา อืม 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 แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ อืม แถวนครพนมหากินยากนะพี่น้อง แกงไตปลา ไปเห็นมาอาทิตย์ละเทื่อ เจ้านี่นะ สูตรเข้มข้น อาหารทางภาคใต้บ่ค่อยมีอะฮะ ส่วนมากเป็นอาหารอีสาน อาหารลาว ก็คือน้ำปลาแดก น้ำปลาแดกเนี่ย กินซุมื้อก็ได้พี่น้อง แต่แกงไตปลานานๆกินเทื่อ เส้น อืม เติมเส้นก่อน ป๊าด ที่บาดพี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ อืม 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 กินหรือยังพี่น้อง ได้หยังกินหรือยัง แตง ใบแมงลัก กินเสือ หอมหอม อืม ว่า